ตัวนายก่อนจะถูก reverse มักจะออกมาห้ามใครอยู่เสมอนี่ ฉันจะขอทำให้ ตัวนายในตอนนั้นกลับมาเอง เพราะว่า ฉันเองก็เป็นเพื่อนของนายเหมือนกัน
เออ อยาก ใคร
สำเร็จอาจารย์ใหญ่ชนะแล้ว
ชัยโยชัยโย
สำเร็จแล้วล่ะครับ
ชัยโย
นี่เราโดน ไอความรู้สึกกลวงโบนี่มันอะไรกันเนี่ย
นายก็แค่นึกถึงเพื่อนมากเกินไปน่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแล้วล่ะ
นึกถึงเพื่อนมากเกินไปเหรอไอประโยคชวนเลี่ยนมันอะไรกันเนี่ยฮะ นี่พวกนายตอนถูก reverse ฉันก็จำอะไรไม่ได้หรอกนะ
มาสู้กัน ไคคุง
ไอจิ
ใคร
ทำไมถึงเลือกลิงโจ๊กเกอร์ ทำไมถึงเลือกที่จะถูก reverse ด้วยตัวเองล่ะ ไคคุง ฮะไซควาเลีย พลังที่ทำให้ได้ยินเสียงของเด็กและมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ไคคุง ปฏิเสธตัวฉันกับคุณเรนที่เลือกใช้พลังของไซควาเลีย และเลือกที่จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพาพลังอย่างอื่นนี่นา แล้วทำไม ตอนนี้ถึง ไรที่153ผู้ชี้นำทางทั้งสองคน
ในวันนั้น ฉันได้เห็นมัน ความแข็งแกร่งที่ตัวฉันเฝ้าฝันมาตลอดมันอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่ว่ามันกลับ อยู่ในมือของคนอื่น
ใช่แล้ว ตัวนายที่เห็นความแข็งแกร่งของสองคนนั่น รู้สึกร้อนรน รู้สึกหลงไหล ริษยา หวาดกลัว ถูกความรู้สึกที่ไม่รู้จักมากมายถาโถมเข้ามา สุดท้ายก็เลยสับสน
ก็อย่างที่นายบอก ฉันต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่ง สั่งสมประสบการณ์จนแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ ฉันเคยเชื่อ ว่ามันเป็นหนทางเดียวที่นำไปสู่ความเป็นหนึ่ง แต่ว่า พวกนายกลับได้ พลังพิเศษที่ชื่อว่าไซโคเลีย จนสุดท้าย พวกนายที่ฉันนึกปฏิเสธมาตลอด ก็กลับแข็งแกร่งเกินกว่าฉันไปจนได้
หัวใจของนายกำลังสั่นไหว เพราะที่ผ่านมาเคยเชื่อมาตลอดว่าการพึ่งพาพลังอื่นก็คือความอ่อนแอ แต่กลายเป็นทั้งสองคนที่ยอมรับพลังอื่น กลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แข็งแกร่งยิ่งกว่านายซะอีก
ไอจิ ยิ่งนายสู้ไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งเหมือนทะเลทรายที่สูบเอาน้ำทุกหยดที่อยู่บนตัวของมัน ยิ่งล้มเหลวก็ยิ่งแข็งแกร่ง นายเติบโตขึ้นโดยไม่มีขีดจำกัด
นายทั้งรู้สึกชื่นชม อิจฉา และหวาดกลัวพลังนั้นของเซนโดไอจิ ดังนั้นแล้ว
ฉันถึงได้ยอมรับพลังอื่น ที่ชื่อว่าลิงโจ๊กเกอร์เพื่อจะได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด และด้วยพลังที่ฉันได้รับมานี่ ฉันจะเอาชนะนายกับเรนเพื่อเป็นหลักฐานว่าฉันนี่แหละแข็งแกร่งที่สุด
ไอ้เรื่องแบบนั้น มันผิดแล้วล่ะ ทุกครั้งที่ไคคุงเอาชนะคนอื่นด้วยพลังของลิงโจ๊กเกอร์ พวกเขาก็จะถูก reverse ด้วย และผลก็คือ โลกนี้กำลังถูกลิงโจ๊กเกอร์กลืนกินไปทีละนิด ถึงโลกนี้จะต้องล่มสลายไปก็จะไม่สนใจอย่างนั้นเหรอ
อย่างเดียวที่ฉันสนก็คือความแข็งแกร่ง มันก็เท่านั้น
ไคคุง
รีบๆได้สติได้แล้วนะใคร หน่อยแน่เมินกันเหรอเนี่ย
นี่ก็เป็นผลจากการ reverse เหรอ
ยังเป็นคนพูดไม่เก่งเหมือนเดิมเลยนะ พอฉันหลุดจากการ reverse มาก็เลยเข้าใจได้น่ะ ว่าหมอนั่นรู้สึกยังไง หมอนั่นหลุดขอบเขตของคำว่าดีชั่วไปนานแล้ว มันมีแต่เรื่องความแข็งแกร่งเท่านั้นเองอะ
ได้ไง บ้าเอ้ย ก็เข้าใจอยู่แล้วนะ แต่มันยอมรับไม่ได้
ไคคุง มีทางเดียว คือต้องชนะเท่านั้นสินะ
มนุษย์น่ะอ่อนแอ ไม่ว่าจะพยายามหาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยว สุดท้ายก็ยังคงสั่นคลอนและเปราะบาง รวมถึงมีช่องว่างอยู่ในใจ เพราะคิดว่าตัวเองเด็ดเดี่ยวแล้วย่อมไม่มีทางสั่นไหวได้อีก ก็เลยไม่ได้สังเกตรอยร้าวที่อยู่ในหัวใจตัวเอง มนุษย์เนี่ยโง่เง่าจริงๆ
ไอจิ ฉันขอฝากไคด้วยนะ
ฉันรอคอยช่วงเวลานี้มาตลอด ไอจิ ฉันจะเอาชนะนายแล้วก้าวต่อไป เพื่อจะได้เป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใครๆทั้งนั้น
<laughs>
Stand up
Stand up the
Vanguard
Vanguard.
Holy Squire Enid
ไว้ในเฟนริว
นี่นะเหรอ deck ลิงโจ๊กเกอร์ของไคคุง ride เป็น Liberator น้อยมารอน ขยับเอนิดออกมา
ไร ดาบคู่แห่งความว่างเปล่าไบนารีสตาร์ ขยับเฟนริวมาข้างหลัง โจมตี จบเธอแล้ว
ถึงตาฉันแล้ว Draw ฮะ นั่นสิ มันเริ่มต้นขึ้นที่ตรงนี้ล่ะ เริ่มต้นที่ Blaster Blade ในวันนั้น เขาทำให้เราได้รู้จักกับ Blaster Blade ไคคุงเป็นคนทำให้เราได้รู้จักกับ vanguard อย่างตอนที่เราสับสน และกำลังจะก้าวเดินไปผิดทาง ไคคุงก็เป็นคนทำให้เราได้สติขึ้นมา เพราะว่ามีไคคุง ถึงได้มีตัวเราในตอนนี้ ถึงได้สามารถทุ่มเทให้ vanguard ได้ทั้งตัวและหัวใจ ได้มีเพื่อนๆที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ ได้มีสถานที่แห่งความทรงจำดีๆ ทั้งหมด มันเริ่มขึ้นเพราะไคคุง เพราะฉะนั้นแล้วคราวนี้ เราจะต้อง จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉันไร Blaster Blade Liberator ไคคุง ฉันจะต้องทำให้นาย กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไคคุง ไคคุง ไม่เหมือนไคคุงในวันนั้น ยังไงก็ต้องชนะให้ได้ คอล รบกวนด้วยมารอน เฮ้ย
ยี่
Blaster Blade จบเธอแล้ว
ไรสตาร์เวเดอร์จอมพิฆาตคริปตัน โจมตี
อ้าว
จบเธอละ
ชิ ไม่อยากให้ศึกตัดสินของไอจิกับไคโทชิกิต้องออกมาในรูปแบบนี้เลยจริงๆอ่ะ
อยากให้ไปเจอกันในการแข่งทั่วประเทศมากกว่านะ
คุณพี่ชายต้องชนะให้ได้เลยนะครับ
ไอจิ
กลับมาเถอะนะ ใคร
เพื่อทุกๆคนที่เป็นห่วงไคคุง ต้องชนะ มอบพลังให้ฉันด้วย ปีกสีขาวแห่งเกียรติยศ ไร Liberator ผู้โดดเดี่ยว แกนสล็อต ขยับมารอนออกมา คอล ให้มารอนโจมตีใส่ราดอน
ป้องกัน
ให้เอนิต boost ให้ แล้วให้แกนสล็อตโจมตี Drive Trigger Check Critical Trigger ส่งพลังให้เอสการ์ดส่วน Critical ให้แกนสล็อต
เจ๋งเลย Critical Trigger
Damage Trigger Check Second Check ได้แล้ว Heal Trigger ส่งพลังให้คริปตัน จากนั้นฟื้นฟู1 Damage
ดันเปิดเจอ heal trigger ซะได้
หน่อย
skill ของเอนิต เมื่อ unit ที่ตัวมัน boost ให้โจมตีสำเร็จ Draw ให้มารอน boost ให้เอสการ์ด จากนั้นโจมตีราดอน
ไม่ป้องกัน
จบเธอแล้ว สู้กับไคคุงที่ไร ก็ยังไม่หายตื่นเต้นสักที แต่ว่า คราวนี้มันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ที่พวกเราต้องการมันไม่ใช่การต่อสู้แบบนี้ นึกให้ออกสิไคคุง
Stand and Draw Ride Star Vader Infinite Zero Dragon Call Krypton Star Vader กระสุนมารเนออน ให้เนออนโจมตีใส่ฟารอน
ป้องกัน
เฮ้ย ฮะย่า
ให้ White Knight boost Infinite Zero
ไม่ป้องกัน
Check the Drive Trigger ได้แล้ว Critical Trigger ส่งพลังให้คริปตัน ส่วน Critical ส่งให้ Infinite Zero
คราวนี้หมอนั่นได้ critical
skill ของ White Knight ได้ draw หนึ่งใบ ให้คริปตันโจมตีฟารอน
ป้องกัน
จบ turn แล้ว
Damage 4-3
โดนพลิกมานำซะแล้ว
หน่อย
จนถึงตอนนี้เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีช่องโหว่เลยสักนิด แต่ว่าผมมองเห็นนะ เห็นปาฏิหาริย์ที่คุณพี่ไอจิจะสร้างขึ้นมา ในสถานการณ์แบบนี้ คุณพี่ชายของผมจะชนะได้แน่
จะต้องทำให้กลับมาเหมือนเดิม ไคคุงเป็นผู้ชี้นำทางที่เชื่อมั่นในความซื่อตรง และเคยช่วยตอนที่เรากำลังสับสน จะต้องช่วยให้ได้ จงมอบความกล้าที่สูงขึ้นไป ด้วยปีกสีขาวแห่งเกียรติยศอันสูงส่ง Break Ride Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จาก skill และ rear guard 3ใบได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 S-guard มารอน ฟารอน จากนั้น call Liberator ฝนเดือน 5 บรูโน่ให้แกนสล็อตโจมตี
ไม่ป้องกัน
Drive Trigger Check Heal Trigger S-guard ได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ฟื้นฟู1 damage
ย่อ
S-guard
ไม่ป้องกัน
Counter Blast ของเอสการ์ด Superior Call Flame of Victory skill ของบรูโน่พลังเพิ่มขึ้น 3,000
5 damage แล้ว อีกแค่ damage เดียว
ต้องจนมุมแล้วล่ะครับ
เอาเลยไอจิ
ไอจิ
กลับมาหาพวกเราเถอะใคร
ไคคุง ในการโจมตีนี้มีความรู้สึกของทุกคนอยู่ด้วย ให้บรูโน่ boost ให้ และฟารอนโจมตี
ป้องกัน
อ๋อ
ฮะ
จบเธอแล้ว
ยังปิดเกมไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่หรอก ตอนนี้3-5 damage คุณพี่ชายได้เปรียบอยู่ ยังไหวแน่
ถูกต้องแล้วล่ะชัยชนะอยู่ตรงหน้าแล้ว
มันดูง่ายเกินไป
ฮะ
ใครไม่มีทางปล่อยให้จบแบบนี้แน่นอน
มีว่า
ไอจิ ฉันได้เห็นพลังของนายอย่างเต็มตาแล้ว
ฮะ
เพื่อเป็นการตอบแทน ฉันจะให้นายได้ดูพลังที่แท้จริงของลิงโจ๊กเกอร์
ฮะ
สัตว์ร้ายแห่งสงครามผู้มาจากโลกต่างมิติ จงผนึกพลังของศัตรูผู้ต่อต้าน Break Ride Star Vader Infinite Zero Dragon Lock the rear guard Infinite Zero พลังเพิ่มขึ้น 10,000
ล็อก unit ในแนวหน้ากับแนวหลังที่อยู่คนละแถวแบบนี้ จะ boost หรือว่าจะ intercept ก็ทำไม่ได้อะ
ขยับเนออนออกมา Call Star Vader เล็บมารลันตัน Star Vader Colony Maker Counter Blast ของ Colony Maker Call Star Vader เกรดหนึ่งจำนวนหนึ่งใบจากกองการ์ด ลันตัน ให้ลันตัน boost ให้ และ Infinite Zero โจมตี Check the Drive Trigger ได้แล้ว Draw Trigger ส่งพลังให้ Colony Maker จากนั้น Draw Second Check
ฮะ
ได้แล้ว Critical Trigger
ว้าว double trigger
นี่น่ะเหรอ
พลังของไคโทชิกิ
เครปตันพลังเพิ่มขึ้น 5,000 Infinite Zero ได้ Critical เพิ่มขึ้น 1
สุดยอดเลย สมแล้วที่เป็นใครอะ
หน่อยไอจิกลายเป็นฝ่ายจนมุมแล้ว
ให้เนออนบูส โคลนี่เมเกอร์โจมตี
ไม่ยอมหรอก ป้องกัน
ฮะ
ป้องกันให้ได้อีกรอบก็พอแล้ว
ให้ลันตัน boost ให้แล้วคริปตันโจมตี
ฉันจะต้อง ชนะ จงมา พี่น้องแห่งวิญญาณที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้จงมาตามเสียงเรียกนี้ Liberator แห่งกระบวนดาบอีเกรน ควินเต็ดวอล
จบ turn แล้ว
สำเร็จป้องกันเอาไว้ได้อีกแค่ damage เดียว แบบนี้ไอจิชนะแน่
แต่ว่า เซนโดคุงโจมตีได้แค่2 ครั้งเท่านั้นเองอะนะ
ๆว่าไงนะเจ้าแม่ติ่งหูทำไมพูดอะไรเป็นลางไม่ดีแบบนั้นล่ะ
ก็ แค่พูดความจริงเท่านั้นเองอะ
อย่าห่วงเลยนะ
ฮะ
คุณพี่ไอจิสักอย่างยังไงก็ต้องทำได้
ต้องชนะใน turn นี้ แล้วปลดปล่อยไคคุงออกจากความมืด
ทำไม่ได้หรอก การโจมตีของนายจะไม่ได้ผล ดูเหมือนฉันจะ ก้าวข้ามนายไปได้แล้ว
ฮะ
ฮะ
<laughs> ไอจิ นายจะต้องถูกความมืดกลืนกิน